ได้ข่าวมาว่าจะมีนะฮะเป็นรูปเป็นร่างแล้วสำหรับการดันให้ตั้งคาสิโนครบวงจรที่แม่สอดนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณเทพไท เสนพงศ์นะครับกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาการเปิดสถานบันเทิงแบบครบวงจรก็คือ Entertainment Complex เนี่ยฮะสภาผู้แทนราษฎรสวัสดีครับคุณเทพไทครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเทพไทครับ
สวัสดีครับคุณจิรายุคุณเกรียงไกรมาศและก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมเทพไทยครับ
ครับเราฟังเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันมีการคุยกันมานานแล้วแต่ไม่เป็นรูปเป็นร่างสักทีล่าสุดเองเนี่ยนะฮะที่แม่สอดกำลังจะเกิดขึ้นมันคุยกันไปถึงไหนแล้วฮะ
ครับ
คือที่แม่สอดเนี่ยมันเป็นการไปลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ
เพื่อที่จะไปรับฟังปัญหา นะครับว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาคิดอย่างไร และก็มีปัญหาอะไร เพื่อที่เราจะได้รวบรวมข้อมูลนำเสนอที่ประชุมกรรมาธิการชุดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่กรรมาธิการชุดนี้ลงพื้นที่ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ ฟังคำชี้แจงจากหน่วยงานต่างๆจาก ผู้ลงทุนจากคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยในที่ประชุมของ กรรมาธิการนะครับแต่ว่าพอรอบนี้ปั๊บก็กรรมาธิการก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้นก็ลงพื้นที่ไป ที่พื้นที่จริงดีกว่า
ครับ
แล้วก็เลยเลือกหลายพื้นที่แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือพื้นที่แม่สอดเราก็ไปครั้งแรกเมื่อเสาร์อาทิตย์เองครับก็เลยไปฟังความเห็นตอนนี้ก็เลยเป็น แนวทางของการทำงานของ กรรมาธิการนะครับ
ฟังความเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการจะไปตั้งสถานบันเทิงครบวงจรคาสิโนหรือปัญหาในที่ที่เราไปลงพื้นที่อะครับคุณเทพไทครับ
คือไปกรรมาธิการก็ได้ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
มีผู้ว่าราชการจังหวัด มีนายอำเภอมีผู้บริหารท้องถิ่น แล้วก็มีตัวแทน จาก ภาคประชาชนประธานหอการค้าประธาน อุตสาหกรรมจังหวัดนายกสมาคมท่องเที่ยว ของที่นั่นนะครับ
ครับ
ก็ฟังเขาชี้แจงฟังเขารายงานแล้วเขาก็มีเสียงก็ส่วนใหญ่เอานี้กับส่วนใหญ่เนี่ยเขา เห็นว่าควรที่จะมีการ สร้างกาสิโนที่แม่สอดได้
ครับ
ผมคิดว่าปัญหาที่เขาคิดเขาก็น่าจะเห็นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเมยเนี่ยมันมี กาสิโนตั้งเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลย
ครับ
ครับ
ก็มีความรู้สึกว่า <coughs> ถ้าแม่สอดไม่มี มันก็คนจากแม่สอดก็ไหลไปอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามหมดเลย
ครับ
นะครับทำให้แม่สอดเนี่ยก็เสียประโยชน์นะครับทำให้ แม่สอดเนี่ยก็เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นก็เลยเขาก็เลยคิดว่าถ้าหากว่า จะมีแล้วรัฐบาลอนุญาตนะครับรัฐบาลอนุญาตให้มีได้เนี่ยเขาก็ยินดีนะครับเขาก็ยินดีอันนี้ก็คือเสียงส่วนใหญ่ของตัวแทนภาคประชาชน แต่ว่าก็มีอยู่บางส่วนอย่างเช่นประธานสภาอุตสาหกรรม
ครับ
ครับ
ท่านก็แสดงความเห็นท่านก็ห่วงใยว่าถ้ามีแล้วเนี่ย จะเป็นปัญหากับเยาวชนหรือไม่เพราะว่าเดี๋ยวว่าคนก็จะเข้าบ่อนกันมากก็เป็นปัญหาสังคม อันนั้นก็ความเห็นของสภาประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเห็นด้วย
ครับ
อย่างเช่นผู้นำท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายกอบต.นายกเทศบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าตั้งก็ดีแต่ว่า เขาก็อยากจะได้มีเงื่อนไขเรื่องภาษีที่ให้กับท้องถิ่นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเก็บภาษีก็จะส่งรัฐบาลกลางส่วนกลางเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้า มีคาสิโนเก็บภาษีได้กฎหมายกำหนดให้เขามีสัดส่วนในการแบ่งภาษีให้กับท้องถิ่นในฐานะที่เป็นพื้นที่เนี่ย ในสัดส่วน30 70หรือ50 50อะไรอย่างเนี้ยเขาก็คิดว่ามันก็เขาก็เห็นด้วยอย่างน้อยก็ได้ภาษีมาพัฒนาท้องที่ของเขาอะครับ
ครับ
อันนี้ก็ในความเห็นของผู้บริหารนะครับ
ครับในส่วนของโมเดลการทำบ่อนเนี่ยนะฮะอย่างที่เมียนมาเองเขามีนักลงทุนใหญ่ก็คือประเทศจีน
ครับ
เรามีการคิดไว้หรือยังครับว่าเราจะมีโมเดลการทำงานหรือว่าโมเดลการตั้งคาสิโนนี้ยังไงอะฮะ
คือจากผล <coughs> ในการศึกษานะครับอันนี้ ยังไม่เป็นข้อสรุปแต่ว่าผมก็คิดว่าเป็นแนวทางที่ผมเป็นกรรมาธิการอยู่ด้วยเนี่ย ที่รับฟังก็คือน่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลเปิด ให้ภาคเอกชนเนี่ยมาขอใบอนุญาต แล้วก็ไปลงทุนเอง
ครับ
นะครับไปลงทุนเองซึ่งรัฐบาลก็คงจะไม่ไปผู้ลงทุน เพียงแต่ว่าเมื่อเอกชนลงทุนแล้วเอกชนถือ ให้เงื่อนไขกับรัฐบาลในการจ่ายภาษีจ่ายใบอนุญาตอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลผมคิดว่าโมเดลก็น่าจะเป็นเรื่องของภาคเอกชนลงทุนเองมากกว่ารัฐบาลก็คงจะไม่มาลงทุนนะครับ
ก็คือว่าให้มาขออนุญาตนะครับแล้วก็ตั้งอัตราภาษีอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับในการที่จะเก็บจากเอกชนที่ไปลงทุนอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ ครับคือผมก็คิดว่าอันดับแรกเนี่ยก็คือว่ารัฐบาลเห็นชอบเรื่องการเปิด สถานบันเทิงครบวงจรหรือเปล่าหรือไม่ถ้าเห็นปั๊บรัฐบาลก็ต้องออกระเบียบ
ครับ
นะครับว่า จะ ให้อนุญาตกับ เรื่องกับกลุ่มไหนบ้างแล้วก็เงื่อนไขในการผู้ได้รับใบอนุญาตเนี่ยต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง นะครับแล้วก็เรื่องการแบ่งผลประโยชน์ภาษีให้กับรัฐบาลเนี่ยอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่รัฐบาลจะต้องทำแต่ว่าในกรรมาธิการเนี่ยก็ได้ศึกษาคร่าวๆเป็นข้อสรุปนะครับอย่างเช่นว่า เรื่องสถานที่ เราก็กำหนดว่าควรจะเป็นพื้นที่ที่มีสนามบินนานาชาติ
ครับ
เป็นพื้นที่ที่มีด่านตรวจคนเข้าเมืองที่ชายแดนที่ถาวร เป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก อะไรในทำนองอย่างนี้นะครับก็เขียนคร่าวๆไปเพื่อเสนอให้รัฐบาล ได้พิจารณาครับ
ครับคือตอนนี้เนี่ยเสียงที่ค่อนข้างจะกังวลนะฮะเวลาที่เรามีคาสิโนมีกัญชาหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยมักจะมีเสียงเนี่ยมาถามว่าถ้าเกิดว่าทำได้จริงเนี่ยนะฮะเราจะมีมาตรการควบคุมยังไงจะคุมยังไงฮะให้มันสามารถที่จะคุมได้โดยที่เด็กและเยาวชนไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยฮะ
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ในกรรมาธิการเขาก็พูดเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่า มันไม่ใช่ว่าความรู้สึกคนว่าพอมีกาสิโนแล้วใครก็จะเดินเข้าไปได้
ครับ
ครับ ในกาสิโนเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย บางประเทศเขาไม่อนุญาตให้คนท้องถิ่นเข้าโดยซ้ำไปเขาให้เฉพาะนักท่องเที่ยวคนต่างชาติเข้าไปเล่นในกาสิโน
ครับ อืมครับผม
อย่าง เราก็คุยในกรรมาธิการว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเล่น นะครับแล้วก็ถ้าเป็นคนไทยเราก็มีระเบียบอย่างเช่นเขาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าอายุ 20 ปีขึ้นไป
ครับ
ครับแล้วก็โชว์ ใบเสียภาษีใบรายได้ statement เงินฝากนะครับตามสถานะการเงินหรือว่ามี member เป็นบัตรสมาชิก แล้วก็ต้องเสียค่าบัตรเข้าไปในสถานที่นี้เนี่ยอย่างเช่นบางประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ย100 เหรียญ
ครับ
เหรียญก็ประมาณ 3,000 นะครับ
ครับผม
ถ้าพอตั้งกติกาแบบนี้ปั๊บมันก็ประชาชนทั่วไปหรือว่าคนที่ไม่มีสถานะการเงินไม่ใช่นักเล่นก็คงเข้าไปลำบาก นะครับเข้าลำบากอันนี้แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาก็กลัว ว่าพอบอกว่าเปิดบ่อนคาสิโนก็นึกว่าเหมือนกับบ่อนไฮโลทั่วไปที่ใครๆก็
อืม
ครับ
เข้าได้อะไรเงี้ย นะฮะอันนี้ถ้าใครๆเข้าได้เนี่ยก็จะเป็นปัญหา
ครับ
ทางสังคมค่อนข้างจะแน่นอนแต่ว่าถ้าเรามีกติกาแบบนี้เนี่ยเราต้องการนำเงินจากนักท่องเที่ยวมา ให้กับประเทศเนี่ยเพื่อนำเข้าเนี่ย ก็ต้องตั้งกติกาที่มันรัดกุมเพื่อไม่ให้คนไทยเนี่ยเข้าไป มั่วสุมหรือไปยุ่งกับอันนี้แบบ ง่ายๆนะครับ
ครับได้มีการศึกษาแนวทางการรองรับปัญหาจากประเทศใดที่จะนำมาใช้ครับเช่นอย่างสิงคโปร์ก็มีการมีทำเปิดคลินิกบำบัดคนติดการพนัน
<laughs> อย่างนั้นเลยฮะ
นะครับ หรือว่าคนที่เข้าไปเล่นถ้าเป็นคนไทยเนี่ยขออภัยนะถ้าเป็นคนในท้องถิ่นเนี่ยจะต้องจ่ายแพงกว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับอยู่ในราคาที่มากพอสมควรนะครับแล้วก็การควบคุมอื่นๆตรงนี้ทางกรรมาธิการได้มีการพูดคุยกันไหมฮะ
กรรมาธิการก็เชิญ นักลงทุนจาก ประเทศต่างๆเนี่ย มาชี้แจงอยู่หลายประเทศนะครับมา
ครับ
อยู่หลายประเทศทั้งสิงคโปร์ก็มามาเก๊าก็มานะครับ กัมพูชาก็มาแล้วก็พม่าก็มา
ครับ
เขาก็พูดถึงเรื่อง การบำบัดเนี่ยมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าการปัญหาป้องกันเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐ
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็สามารถปฏิบัติได้แล้วแต่รัฐจะเขียนกติกา ควบคุมคนในชาติอย่างไร
ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจว่าบางแห่งเนี่ยเขาไม่ได้สนใจของคนในชาตินะครับเขาก็สนใจนักท่องเที่ยว
อืม
อันนี้ในประเทศไทยเนี่ยที่เขาสนใจเพราะเขาถือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาประเทศไทยเยอะเพราะประเทศไทยเนี่ยมันมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจบาง กลุ่มบางครอบครัวที่เป็นนักการพนันและเป็นนักท่องเที่ยวด้วยเนี่ยเขาก็ยกครอบครัวมาแล้วก็ให้ลูกให้ภรรยาเนี่ยไปเที่ยว แล้วก็ตัวเองก็มาที่กาสิโน นะครับ บางแห่งก็ ที่อย่างสิงคโปร์เนี่ย ที่สถานที่เที่ยวเนี่ยเขาน้อย
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่ไปก็ไปทำธุรกิจไปประชุมไปอะไรเงี้ยไปสัมมนาแล้วก็ ให้คนผู้ติดตามเนี่ย ไปเที่ยว
ครับ
แล้วเขาก็มีเวลาเข้าคาสิโนซึ่งอันเนี้ยเขาก็บอกว่า มันค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัด แต่ว่าประเทศไทยที่นักลงทุนอยากจะทำเนี่ยเพราะเขาเห็นว่ามาที่นี่แล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวจะมาเยอะ แล้วเขาก็จะได้ผลประโยชน์จากที่นักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่มาเล่นการพนันเนี่ยเขาก็จะได้จากตรงนี้ด้วย
ครับ
อันนี้นี่ฟังจากรายงานที่เขาพูดนะครับผมก็คือผมเนี่ยเป็นกรรมาธิการที่ไม่มีความรู้เรื่องคาสิโนเลยแต่ว่าก็ฟังแล้วก็มาถ่ายทอดให้คนอื่นได้ฟังกันว่า เขาคิดกันอย่างไร
ครับ
นะครับ
สำหรับขั้นตอนต่อไปคือตอนนี้เราคุยกันเนี่ยเหมือนทุกอย่างมันจะครบแล้วนักลงทุนก็เรียกมาคุยแล้วนะฮะพื้นที่ลงไปก็ประชาชนก็เห็นด้วยเป็นส่วนมากขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ที่จะทำให้มันเป็นรูปธรรมเนี่ยนะฮะจะเป็นขั้นตอนยังไงฮะ
ครับ อืม
เราต่ออายุกรรมาธิการชุดนี้ไปอีก2 เดือนเดือนกรกฎาคมหมดอายุเสร็จ เราก็สรุปผลการศึกษาของกรรมาธิการในทุกๆด้านแล้วจะนำข้อสรุปนี้ไป เสนอต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอมติ ในการนำผลการศึกษาของกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยเสนอไปยังรัฐบาล และรัฐบาลก็รับไปพิจารณาถ้ารัฐบาลเห็นชอบตามผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการชุดนี้รัฐบาลก็สามารถที่จะเปิดอนุญาตให้มี การ จัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยกฎหมายแล้วเนี่ยเรามีกฎหมายเรื่องกาสิโนอยู่ตั้งแต่พ.ศ.
อืม
2489 อะครับ
ครับ
เคยเปิดครั้งหนึ่งที่หัวหินมาแล้ว แต่ว่าก็ยกเลิกไป แต่ว่าเอาละมันกฎหมายมันล้าหลังแล้วตอนนี้มันมี โลกมันพัฒนาไปเยอะมันมี บ่อนมันไม่ใช่เฉพาะบ่อนกาสิโนธรรมดามันมีบ่อนออนไลน์เกมออนไลน์อะไรเยอะแยะไปหมด
ครับ
ซึ่งกฎหมายก็ต้องเขียนใหม่อ่ะ ต้องเขียนใหม่ให้มันรัดกุมมากกว่านี้นะครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเมื่อกรรมาธิการเสนอเสร็จแล้วสภาส่งไปยังรัฐบาลก็
ฮะฮะ
เป็นนโยบายของรัฐบาลว่าจะเอาอยัางไงครับ
คือกำลังจะถามพอดีเหมือนกันว่าคาสิโนเนี่ยถ้า search ใน Google เนี่ยขึ้นมาเยอะมาก
ครับ
คาสิโนออนไลน์เต็มไปหมดนะฮะทางกรรมาธิการดูแลเรื่องคาสิโนออนไลน์ด้วยไหมฮะ
เต็มเต็ม
ก็มีอยู่เรามีอนุกรรมาธิการศึกษาอยู่4อนุ อนุแรกก็เรื่องกฎหมายเรื่องการจัดเก็บภาษีอันนี้เราก็ทำอนุหนึ่งชุด สองก็อนุที่เกี่ยวกับพื้นที่ นะครับเราไปลง พื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับที่เหมาะสมสามอนุที่ เกี่ยวกับ การลงทุน
ครับ
นะครับของนักลงทุนก็สามก็อนุที่เกี่ยวกับเรื่อง gaming เรื่องเกมออนไลน์เราก็มีอยู่4อนุแล้วก็ไปศึกษากัน
ครับ
นะครับก็จะมีผลก็ทุกอนุก็มาเสนอที่ชุดใหญ่ อันนี้ก็ถือว่ากรรมาธิการก็ศึกษาครบเกือบทุกด้านนะครับ
ครับ
อืม
คาดการณ์ว่าอีกสักกี่ปีฮะเราจะเห็นคาสิโนเนี่ยครับ
อันนี้อยู่ที่รัฐบาลนะแต่ว่าผมก็คิดว่าถ้ารัฐบาลเขาสามารถเขาตัดสินใจได้เลยเอากล้าตัดสินใจหรือตัดสินใจได้เลยเนี่ยหลังจากผลการศึกษาของกรรมาธิการชุดนี้
ฮะ
ส่งไปแล้วแล้วก็มี มติหรือว่ามีนโยบายว่าเปิดได้เลยเนี่ยผมก็คิดว่าปี2 ปีเนี่ย นักลงทุนก็พร้อมนะ
อืม
สำหรับที่จะเปิดบาง
ครับ
ครับ
แห่งเนี่ยบางแห่งสถานที่เขาก็พร้อมอยู่แล้ว อย่างเช่นเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นมีคนพูดถึงเรื่อง จอมเทียน อะไรนะ Ambassador City ที่จอมเทียนนะ
ครับ
ครับ
ที่มีตึกใหญ่ๆมีตึกเยอะตอนนี้ก็ตึกก็ไม่ได้ทำประโยชน์ ก็ค่อนข้างใหญ่ๆเขาก็บอกว่าจริงๆตรงนั้นก็ ถ้ามีกาสิโนก็สามารถลงได้เพราะห้องพักห้อง
โอ้
จัดเนี่ยพร้อม แต่ว่าบางแห่งเนี่ยเขาต้องการที่จะทำเป็นเมือง
ครับ
เลยเขาต้องอยากจะได้ที่ 3-4 พันไร่อย่างเช่นเขาต้องมีการมีสนามกอล์ฟด้วย
อืม ครับ
มีสนามแข่งม้าด้วย
อืม
แล้วก็มี ศูนย์การบันเทิงมีศูนย์การประชุม มีการแสดงวัฒนธรรมอะไรเนี่ยอันนี้ทำเป็นเมืองบางพื้นที่ที่เขามาเสนอต่อกรรมาธิการเนี่ยเขาทำสนามบินส่วนตัว ในพื้นที่เขาเลยเขาเสนอ
ครับ
โปรเจกต์แบบนั้นมาด้วยนะครับเพราะก็แล้วแต่นักลงทุนเขาจะเอายังไงครับ
ครับ ครับ
นักลงทุนพร้อมนะฮะถ้าเกิดว่ารัฐบาลไฟเขียวเมื่อไหร่เนี่ยพร้อมเลย
ครับผม อืม ครับ
เราได้เห็นคาสิโนครบวงจรแบบ Entertainment Complex ในบ้านเราอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณเทพไทนะครับ
ขอบคุณครับคุณเทพไทยครับ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ